ตังนี่ตัวตันๆทั้งนั้นเลย เอาที่สุรินทร์ลง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขาหกเจ็ด เขาต้องการโกคนหนึ่ง มีใครลงให้หน่อยได้ไหมโก ลงโกให้หน่อยลงโกให้ตังตังหน่อยไอ้ลงโกให้ว้าวุ่นหน่อย ใครใครใครลงโกให้หน่อยอ่ามีแล้วครับอาสาสมัครโจ้ถุงมือไหมโจ้ถุงมือ โอ้โหไม่เอาเหรอ โอ้ยเหี้ยใจถึงแสดงว่ามึงไม่กล้ารับแน่เลยกูดูทรงอะกะใช้ตีนอย่างเดียว เหี้ยถุงมือไม่เอา พี่สุรินทร์นะครับเพื่อนผมนะครับเจ้าของโรงงานผลิตถุงยางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถุงมือยางนะครับถุงมือยางขายได้ เอาครับไม่ต้องอ่าของเราเล่นกันมานานไม่ต้องแย่งกันพี่เก๋ก็มานะครับนี่ผ่าเข่ามาครับพี่เก๋วันนี้ ยืนข้างๆผม ผมบอกแล้วนะเพื่อนผมนี่เจ้าพ่อคลองถมนะ อ่าใครจะไปขายของขายของเนี่ยที่คือ คือจะบอกว่าถ้าจะขายของในคลองถมมาต้องผ่าน เอ่อชื่อจริงชื่ออะไรนะ ไอ้ไอ้พ่อของชื่ออะไร ติดต่อเพื่อนผมได้นะครับพี่เก๋นะครับเขาจะเรียก คุณวิทย์คุณวิทย์ ใช่ไหมเขาเรียกมึงคุณวิทย์ใช่ไหม เรารอไปเถอะ เดี๋ยวรอไอ้เหี้ยโชติเขาแบ่งทีมต้นตีนเลย โอ้โห ได้ได้ได้โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะมาวิ่งเหี้ยอะไรสิบเมตรไม่ทันวันทันยังไง โอ้ก็ ว้าวุ่นก็ หุ่นนักกีฬาเลยนะครับตัวใหญ่ดีครับโอ้ตัดบอลสวยมากสวยมาก โอ้ เบียดกันอยู่เบียดกันอยู่อ่าแต่ตังตังก็ตังตังเล่นเป็นทุกตัวนะเห็นตัวตันตันงี้คล่องทุกตัว ได้ครับตังตังได้ เล่นกันมานานครับไม่ต้องแย่งกันลูกออกรู้กันครับ อ่าแล้วก็ไม่เล่นสกปรกนะครับไม่เล่นน้ำลายไม่เล่นอะไรครับไม่สกปรก <laughs> สีส้มนี่โอ้โหจ่ายสวยเอ้ยคนนี้ตัดบอลเก่งจริงครับ เห็นสองรอบสามรอบแล้ว แชมป์ก็ นี่มีเพื่อนชูมืออยู่ขวาอ้าวโอ้ยนิดเดียว ขึ้นเกมสวยมากครับขึ้นเกมสวยมาก พี่เก๋นะครับคือเพื่อนผมเนี่ยใครจะขายของที่คลองถมมาติดต่อได้นะครับไม่ใช่หาง่ายๆนะครับพื้นที่คลองถมที่เราพูดเนี่ยไม่ได้บอกจะบอกว่ามาหากำไรเลยนะที่ลองพูดเนี่ย แต่ว่าใครอ่ะที่มีกิจการค้าขายอ่ะอยากจะค้าขายเราก็บอกช่องทางให้นะครับบางทีตลาดเราก็ไม่ได้คิดตังค์นะที่คลองถมอ่ะ นะครับเจอพี่เก๋ก็เข้ามาทักทายได้นะครับนี่ผ่าเข่านะเพิ่งหาย ไอ้ที่เข่า บาดเจ็บไปนี่เพราะเล่นท่ามาแล้ว ก็กลับมาได้แล้วก็ดีมากเลยนะครับ เพื่อนกลับมาออกกำลังกายได้นะครับ ส่วนพี่โชติก็หาแดกอยู่เหมือนเดิมครับผมลำโพงของหมู่บ้านอะไรครับพีโน่ พีโน่นะครับ พีโน่บอกเวลาประชุมหมู่บ้านหาลำโพงไม่เคยเจอนะพี่โชติมามาหาแดกอยู่นี่แล้วนะครับ ทุกวันนี้พี่โชติวางเครื่องใหม่แล้วนิสสันอเมร่านี่เครื่องไม่ธรรมดานะครับเครื่องไดฮัตสุมิล่า ก็ได้ ได้พวกเราช่วยสนับสนุนนะครับก็ขอบคุณนะครับพี่โชติก็รอดพ้นโควิดไปนะครับ พวกน้องๆ อ่าเบียร์แชมป์อ่าเบียร์แชมป์อ่าสวยสวยเอาตะดุดตะดุด ยังไง มาแล้วเว้ย อ่ะ อัน อันจ่ายทางขวายิงยิงว่าครับโอ้โหเสา เสาหนึ่งเสาหนึ่ง ตามสูตรตามสูตร ตังตังนี่มีตัวตันตันทั้งนั้นเลยนะ กว้าง ภูมิสวยแชมป์ แชมป์นี่ตั้งแต่ เป็นกบฏไปก็ยิงไม่ค่อยได้ครับเมื่อก่อนอยู่ฟ้าเหลืองนี่มีพวกป้อนให้ครับ พอย้ายไปเป็น ทิ้งทีมไปก็ ฝีตีน drop ไปเยอะเลย <laughs> ไม่แซวเล่นแซวเล่นมันก็ยิงได้ประจำ นกหวีดพี่โชติไม่เคยพกนะครับ <laughs> อ้าวแยกกัน วางบอลแซะไม่ให้ไม่ให้อ่าสวยสวยสวย โอ้เอาครับได้บุ้มได้บุ้มได้บุ้มตั้งตั้งไปไหน สวย พี่เก๋พร้อมเล่นโอ้โหอะไรอยู่ในเป้าเกงว่าไหน ใครไปดูโน้ตอุดมนะครับไอ้ที่โน้ตก็บอกว่าอะไรอะไรใหญ่ยาวเหี้ยอะไรตีโป้งป้างโป้งป้างเลยเนี่ย ไม่ใช่เรื่องตลกนะเรื่องจริงนะ แต่พี่เคยเห็นมาแล้วนะ ไม่ได้เห็นโชยนะคือเมื่อก่อนตั้งด่านตรวจค้นน่ะ แล้วก็เห็นผู้หญิงมันนอนตักผู้ชายมาในรถแท็กซี่แล้วก็เรียกค้นมันก็ใส่กางเกงบอลมันก็ไม่น่ามีอะไรพอจับจับไปเฮ้ยเหมือนมันเหมือนพกกระบอกไฟฉายอ่ะ อยู่ในกางเกงไอ้เหี้ยกางเกงมันก็ไม่มีกระเป๋าแล้วกระบอกไฟฉายมาไงวะมันเป็น มัดยาบ้าหรือเปล่าวะ ไอ้ห่าหำแม่งโคตรยาวเลยไอ้เหี้ยเกือบถึงเข่า คนไทย โอ้คืนนั้นนอนไม่หลับเลยนะครับ เลิกด่าเลยบอกเฮ้ยไม่ไม่ต้องตั้งขวัญเสียเลยกลับมามองของตัวเองไอ้เหี้ยเอ้ย ไปตังตังบุ้ม ไป <laughs> สองขาติดพื้นนะ เพราะทุ่มขาเดียวมันจะไกลกว่านะครับทุ่มขาเดียวมันจะไกลกว่า สวยมาแล้วแกะยังไงมาแล้วแชมป์โอ้โหสามหนึ่งไม่ไหว เอาบอลไว้ก่อนรอเพื่อนไหมเออดี โอ้ยเอาตัวรอดเก่งมากครับเอาตัวรอดเก่งมากทิ้งเพื่อนหมดเลยเอาตัวรอดคนเดียวโอ้โห สวยครับสวยครับสวยครับอันนี้แซวนะแซวนะส่วนไอ้เหี้ยโชดก็นั่งคำนวณ ภาษีอยู่นะครับ ตั้งแต่เลิกร้านซีดีเถื่อนก็โอ้โหแชมป์ได้อีกแล้วนะกูว่าโอ้ยขนาดเข้าขวาเนี่ย ไอ้นี่ไอ้กบฏตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับมันได้ทั้งซ้ายทั้งขวา แมตช์ต่อไป คือฟ้าเหลืองนี่พี่วีนั่งเกาหำแล้วนะครับหลับไปแล้ว เยี่ยอะไรของฟ้าแดง ยิงเลย อันนี้ตั้งใจยิงเลยนะ เอาแล้ว มีเปลี่ยนตัวแน่ๆเลย เพราะว่าลูกกองกลางของตังๆจะตำแหน่งแดงแล้วเดี๋ยวคนนี้นะครับ แล้วก็น้องบูมลงมาแล้วสวยครับ น้องบูมนี่น่าจะน่าจะเป็นลูกครึ่งนะผมทอง เดี๋ยวทองเดี๋ยวดำแล้วแต่ เออเอาไว้ มง ลงเซ็ตล็อก บอลหนีกันครับ มาแล้วซ้ายมาแล้ว ยังไงรอเพื่อน โอ้โหก็ยากนะครับยากนะ อืมมันทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่า <laughs> มันมีแชมป์คนเดียวนะครับขึ้นมา เออบางกับกวักมือเรียกแล้วเบอร์สิบเอ็ด นี่ตัวนี้มันไม่มีตัวต่อ ไปแล้วแม่ไม่ได้ไม่ได้แม่ทีมไอ้ต่างๆนี่ หลังดีนะ พอหลุดมาปุ๊บบีบเลยโอ้โหลูกนี้ลูกนี้ตัวไวมากนะแต่ไม่รู้ว่ารับทันหรือเปล่านะแต่ว่าทุ่มไวมาก ทีมตังๆนี่เห็นตัวตันๆนี่เล่นบอลเป็นทุกตัวนะครับ เห็นตัวกลมๆป้อมๆนี่เล่นบอลดีทุกคนนะ เอาแล้วหลอกหลอกโอ้ยไปแล้วแชมป์แชมป์ แชมป์แชมป์ไงเข้าซ้ายกูว่าแล้ว ยอมครับยอมเพราะว่าลูกนี้เขา เขาถนัดซ้ายนะครับแล้วด้วยจิตใจชั่วร้ายของเขานะครับเขาก็ล็อกไปทางซ้าย แล้วก็ปั่นโค้งด้วยอ่ามันสุดมุมจริงๆนะครับสุดมุมจริงๆ ยิงไกล ลูกเมื่อกี้แชมป์เล่นดีนะครับกองหน้าของทีม ทีมกบฏเอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไร ทีมมันชื่ออะไรวะอ๋อว้าวุ่นว้าวุ่น ไอ้ไม่เห็นพาเมียมาเลยเว้ยตั้งแต่วันนั้นแซว พี่เก๋ยืนหลับแล้วไอ้เหี้ยโชดเนี่ยมึงจับบอลให้เพื่อนหลับไอ้ห่า เขาบอกให้หาคนอายุใกล้เคียงไอ้สัตว์มึงก็เอาวัยรุ่นมาไล่เตะเพื่อนมึงไอ้เหี้ย มึงนี่จังไรจริงเลยไปครับไป อืมอืม เอาแล้วครับ อ่าเพื่อนอยากจะให้เล่นเร็ว ขาไม่ลอยนะครับขาไม่ลอยอย่าพื้นนะครับ ได้แล้วโอ้ยอันเลย มันจังหวะแบบอยากจะเอาประตูนะบางทีมันวางขาเร็วก็ตวัดเร็วมันก็ คือสมัยสมัยผมเรียนม.ปลายเนี่ยอาจารย์ชันวิทย์ผลชีวินเนี่ยเป็นคนสอนบอลให้นะ ตอนนั้นอาจารย์ก็มาเป็นโค้ชให้สวนกุหลาบนะครับมาสอนเพราะมันต้องมีเรียนอยู่แล้วทุกคนต้องเรียนอ่ะ อาจารย์ก็จะสอนวางเท้าเวลาการยิงนะเราก็เลยจะพอเข้าใจว่าอ๋อมันยิงอย่างนี้ยิงอย่างนี้ พี่เก๋ยืนเกาหำแล้ว สองเท้าติดพื้นแล้วนะครับดีครับอ้าวโหบุกเตะ ไม่ยอมไม่ยอม เอาแล้วยังไงยัดใส่ ยัดใส่ตีนถูกแล้วนะครับปาแล้วก็แล้วแต่เทคนิคนะไอ้ทุ่มเนี่ยจะปาลงพื้นก่อนปาใส่ตีนจะปายังไงก็เทคนิค ไม่ว่ากัน โจ๊กนะครับเอ้าไอ้เหี้ยไปเอาถุงมือใส่ตอนไหนวะมึง ก็ต้อง ก็ต้อง แม่ธรรมดาเนี่ยไอ้ทีมต่างๆเนี่ยนะเล่นดีนะ เล่นดีนะ แล้วเล่นด้วยกันมาเป็นปีนะต่างๆเนี่ย ไอ้เจ้าน้องๆพวกนี้นะครับน้องก็เล่นกับเขามาเป็นปีเล่นดี แต่เกมนี้ เกมนี้แปลกมากเลย ถ้าต่างๆไม่ไม่ต้องต้องหาทางปรับกลยุทธ์แล้ว เพราะว่าโกไอ้เจ้าโจ๊กเนี่ย เล่นไปกี่นาทีแล้วโกแม่งยังไม่ได้จับบอลเลยนะ ต่างๆยังไม่ได้ยิงเลยนะ ดีเนาะดีโอ้โหหลอกสองรอบสามรอบนี่แหละ call center ของจริงหลอกชิบหายโอ้โหได้แล้วนี่พอพูดแล้วเริ่มยิงแล้วสวยมากจะปาไอ้เหี้ยเล่นกับกองหน้างงงงไม่รู้โกเขาเล่นยังไงอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเขาก็แย่ง อ่ามาแล้วนี่คนนี้ได้นะไต่เส้นไปนะโอ้โหแชมป์แชมป์มันเหมือนคน เล่นม้าที่แบบว่าม้ายังไม่ขึ้นน่ะกำลังจะดีดกำลังจะดีด มันวิ่งไม่ถูกได้ไอ้แชมป์โอ้ยสองต่อสองต่อ เอาเอารอจน รอจนเขาเอาไปแดก ยังไงยังไงโอ้ยหลุดแล้วเอาสามนะสามเอาสามต่อสามสามต่อสี่โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว ยอมยอมกองหลังนะเบอร์สิบสี่ใช่ไหม อ่า เล่นดีนะครับเล่นดี เตะมุมนะครับไม่ง่ายนะเพราะว่าลูกสนามนี่มันกึ่งเล็กกึ่งใหญ่นะ บูมกว้าง กว้างดันมาแล้วจ่ายออกขวาไป โอ้โหกล้าลองเนี่ย <laughs> แต่มันก็แดนเขาอะนะไม่เป็นไร เบ้าดีครับดี ดีครับ พี่เห็นน้องๆมาเล่นกันไม่บาดเจ็บนะครับ แต่ ลูกสุดท้ายนะลูกสุดท้ายก็ก็ดีใจไป โอ้โหต้องยิงโอเคครับ